เขาเริ่มตัดไฟแล้วเขาเริ่มตัดไฟแล้ว ทางหายไปแล้ว นะ ปัญหาสังคมมีมากมายมีคนเสนอตัวขึ้นมาเยอะแยะ อันนี้เขา ใครไม่รู้จักก็อาจจะนึกว่าโอ้โหคนนี้เป็นคนอ่านข่าวเก่งมาก นะสามารถวิเคราะห์อะไรได้เยอะแยะ จนกระทั่งมันเจอท่านี้ <laughs> นะโอ้โหมันบอกมันมีพลังวิเศษเพอร์ซิอุสอะไรเนี่ย ก็เป็นที่ผิดหวังนิดหน่อยผมไปเรียนเมืองนอกกลับมาเมืองไทยปีสองห้าสี่หก พบว่าคนไทยพึ่งไสยศาสตร์มากขึ้นกว่าก่อนที่ผมจะไป คนบ้าฮวงจุ้ยกันเต็มเลยทุกวันนี้ก็มีหมอ ทำเสน่ห์ หมออะไรเต็มไปหมด งมงายกันแบบมากมายมีพระแปลกๆนะมีเณรแอร์ มีหลวงอะไรนะ หลวงปู่เณรคำอะไรเงี้ยนะก็เป็นที่น่าสลดนะครับคนค่อนข้างขาดที่พึ่งนะเพราะนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่คงจะลำบากนะมาดูข้อเสนอข้อเสนอการเปลี่ยนแปลงทางสังคมผมไม่กล้าใช้คำว่าปฏิรูปเดี๋ยวสับสนนะ
เข้ามาก
เขาก็มีคนเสนอเรื่องสังคมนิยมกับคอมมิวนิสต์ขึ้นมา ตรงนี้อย่าเพิ่งไปคิดในแง่ลบอะไรเนาะเพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีคอมมิวนิสต์เพราะที่เราเจอมันเราเจออะไรมาเราเจอ เผด็จการ ที่อ้างว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะก็เหมือนกับที่เผด็จการที่อ้างเป็นประชาธิปไตยนั่นแหละนะ เรายังไม่เจอคอมมิวนิสต์จริงๆคอมมิวนิสต์จริงๆเขาออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความแตกต่างระหว่างชนชั้นจริงๆนะครับคนคิดก็คือนายคาร์ล มาร์กเนี่ยนะครับที่เอามือซุกเข้าไปข้างในนั้นผมไม่รู้ แปลว่าอะไร ผมไม่รู้ว่าข้างในกำนกหวีดหรือข้างในสามนิ้วเนี่ยให้เราต้องคิดเยอะ ทุกอย่างเป็นเงื่อนงำ
เขาเกาหรือเปล่า
ไม่รู้ก็เป็นภาษาอะไรหรือเปล่านะคำว่าคอมมูนแปลว่าชุมชนเขาบอกเน้นการอยู่ร่วมกัน ร่วมกันแชร์ทรัพยากรร่วมกันนะเราลองจินตนาการง่ายๆมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งมีร้านส้มตำสิบร้านแข่งกัน ทุกคนต้องมาเสี่ยงวันไหนใครจะมีคนมากคนน้อยลดต้นทุนรวมมันสูงมากเราต้องมีการเก็บของเก่ามาหลอกลูกค้าในวันต่อไปอีกเป็นเรื่องวุ่นวายทางสังคมแต่ถ้าเกิดมีสหกรณ์ส้มตำนะร้านเดียวใหญ่ๆนะ มันก็จะสะดวกขึ้น หรือเราเปรียบเทียบกับการเดินไปซื้อโทรศัพท์ในห้างก็ได้เปิดร้านหน้าร้านเหมือนกันเป๊ะเลย ขายแข่งกันอย่างนั้นมันค่อนข้างสูญเปล่านะครับแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าใครเอาผู้หญิงมานั่งหน้าร้านได้สวยกว่ากัน นะหรือบางทีก็สวยมากเลยแต่พอถามราคาแล้วมันตอบมาเสียง สองสามพันพีอะไรเงี้ยนะ มันก็จะกระเทยหลอกเรา เราอย่าเพิ่งไปดูถูกแนวคิดสังคมนิยมนะเพราะชื่อจริงก็ดีอยู่แล้วว่านิยมให้สังคม เป็นระดับหนึ่งเรื่องส่วนตัวมาทีหลังเออ มาดูร่องรอยของสังคมนิยมในประเทศไทยนะในแถวสแกนดิเนเวียนที่เราว่ามันพัฒนาดีนั้นน่ะ เขาก็มีการประยุกต์เอาส่วนดีของสังคมนิยมเข้าไปใช้ในประชาธิปไตย คือถ้าเกิดเราปล่อยให้เป็นทุนนิยมจริงๆอ่ะป่านนี้พวกเราอาจจะไม่มีกินละ เชื่อผมอ่ะโรงเรียนรัฐบาลไม่มีอ่ะ โรงพยาบาลรัฐบาลไม่มีอ่ะ นะซื้อแล้วมันได้กำไรนี่หว่านักลงทุนมากวาดไปหมด ประปา อะไรเงี้ยเสร็จหมดเป็นของในทุนหมดนะเพราะฉะนั้นการที่จะมีส่วนที่เรียกว่าสวัสดิการที่รัฐจัดการให้เพื่อให้ประชาชนทั่วไป นะได้มีสิทธิ์ใช้บริการนะนะก็เป็นแนวคิดของสังคมนิยมและที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ชาวชนบทหลายคนรอดมาได้คือระบบอะไรรู้ป่ะ อยากให้เด็กลองเดาดูดินะถามความรู้เรื่องพวกนี้จากเด็กวิทยาศาสตร์ ลองดูดิลุ้นดิ มีระบบอะไรที่ช่วยทำให้สังคมชนบทต่างจังหวัดเนี่ยเขาค่อนข้างเอาตัวรอดได้ดี ระบบอะไร สหกรณ์มาจากสังคมนิยม ในหลวง นะส่งเสริมให้เราใช้นี้เพราะมันคือทางรอดจริงๆนะระบบสหกรณ์ มีชุมชนมากมายลองผิดลองถูกในเรื่องการไม่เรียกว่าลองผิดลองถูกหรอกหาวิธีอยู่กันให้อย่างมีความสุขเช่นชุมชนชื่อว่าคิบบุตนะเป็นชุมชนเล็กๆ ตามประวัตินี่บางทีเขาบอกว่าเป็น พวกสาวกของพระเยซูหรืออะไรแนะนำต่อๆกันนะว่าให้อยู่กันแบบเอื้อเฟื้อเป็นชุมชนนะครับแต่ช่วงหลังทุนนิยมมันก็ตีแตกหมดแหละเนาะไปอ้างว่า อยู่กันอย่างนี้คนขี้เกียจก็ได้เท่าเรา ตรงนี้ผมถือว่าเป็นมายาคตินะ จริงมีคนที่ขี้เกียจกว่าเราแต่ถ้าเขาได้เท่าเราแปลว่าอะไรเอ่ย คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานนี่คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติไม่ทำงานเนี่ยไอ้คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขยันกว่าก็ทำงานแค่ สองเท่าโอเค เลี้ยงกันอยู่ได้จริงๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ มาลองนึกดูดีในปัจจุบันมันเป็นไงปัจจุบันคือคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาทรัพยากรไป เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อันไหนน่ากลัวกว่า จะมีความวุ่นวายในสังคมมากไหมถ้าแค่เราจะเลี้ยงคนที่เขา ด้อยกว่าเรา ทำงานได้น้อยกว่าเราเนาะไม่ใช่เรื่องซีเรียสเลยนะเพราะเอาเข้าจริงแล้วทรัพยากรมีเหลือเฟือมากกว่านั้นตอนนี้ที่มันลำบากเพราะมันหมดแต่กักกันนะครับทุกอย่างต้องใช้กุญแจที่เรียกว่าเงินไขเข้าไปใช้นะมีชนเผ่าไม่ใช่ชนเผ่ากลุ่มคนที่เรียกว่าอามิชคุณคุณไหม ไม่ใช่อามิชสินจ้างที่เราเจอกันบ่อยๆในประเทศไทยนะนี่อามิช นี่แต่งตัวทำนองนี้อาจจะดูแบบ ไฮเทคหน่อยอันนี้คือแบบหนุ่มสาวอามิชสมัยใหม่ ถ้ารูปนี้จะคุ้นกว่าใช่ป่ะ เขาอยู่แบบปฏิเสธเทคโนโลยีเพราะเห็นว่านำปัญหาเข้ามาสู่ชีวิตมากกว่า ไม่เอาไฟฟ้าไม่เอาทีวีทีวีก็มาพร้อมโฆษณานั่นแหละเนาะเดี๋ยวก็ยุให้เราอยากได้นู่นอยากได้นี่ นะแล้วก็ไม่ค่อยใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับก็จะมีรถม้า อยู่อย่างเรียบง่ายมีเวลาอยู่กับครอบครัวอยู่คนที่เรารักอยู่กับเพื่อนบ้าน คนที่ท้องออกลูกอ่ะเพื่อนบ้านมาช่วยตัดหญ้าทำความสะอาดให้อยู่กันแบบ รวมกลุ่มกันนะจักรยานเขาหน้าตาแบบนี้ แปลกป่ะ ไม่มีที่ถีบนะเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เร่งรีบเกินไป อย่าให้อยู่แบบธรรมชาติอันนี้มันก็เกินไปหน่อยเนาะในความรู้สึกของเรานะ มันน่าจะ ประสานใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดเขาไม่ผิดนะเขาเห็นตัวอย่างเยอะแยะที่เทคโนโลยีเข้าไปแล้วทุกอย่างมันเละเทะหมดนะเขาจะตัดออกก็ดีอย่าหัวเราะนะผมว่าเขามีความสุขกว่าพวกเราเยอะมากนะ พวกเรานี่เป็นกลุ่มคนที่ทุกข์มากนะ มีหนี้มีสินเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อ่ะ กลุ่มที่ผมชอบที่อยู่ใกล้ตัวในเมืองไทยคือกลุ่มสันติอโศกนะครับ เน้นย้ำมากเขาใช้คำล้อเลียนทุนนิยมว่าบุญนิยมนะ ทำให้ผู้อื่นมีการทำบุญนะเผื่อแผ่กันทุกคนทำนู่นทำนี่ทำงานส่วนกลางกันไม่อยากจะบังคับอะไรกันเท่าไหร่นะครับเป็นสันติอโศกเน้นการจัดการขยะเป็นหนึ่งข้อใหญ่ในสี่ข้อหลักนะเพราะฉะนั้นเรื่องขยะนี่เรื่องสำคัญจริงๆนะและที่ผมชอบที่สุดที่เพิ่งศึกษามากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในปีหลังคือ The Venus Project มีใครเคยได้ยินบ้าง ยกมือให้ชื่นใจหน่อย ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะชื่นใจนะวันนี้ นะ ชื่อมันวีนัสเดี๋ยวตอนนี้มันกี่โมงแล้ว สิบโมงสิบห้า
สิบเอ็ดโมง
ผมเหลือสิบห้านาทีเนี่ยนะ ไม่เกี่ยวกับดาวพระศุกร์อะไรนะพอดีเขาไปตั้งโครงการไว้ที่เมืองวีนัสรัฐฟลอริดาก็เลยเรียกสั้นๆว่า The Venus Project เหมือนขอนแก่นโมเดลอย่างเงี้ยนะมาอยู่ที่ขอนแก่นเราเรียกว่าขอนแก่นโมเดลนะเพราะวางอาวุธง่ายขอนแก่นเนี่ยวางแล้วอาวุธเป็นระเบียบ นะ
ตัดผ่านหมด โดนตัดไหม โดนตัด
มีวิธีจัดการเรื่องเศรษฐกิจแบบ ไม่ต้องไปดูที่เงินอ่ะ เราดูที่ตัวของเลยนะของอะไรมันจะใช้อะไรใช้ความต้องการคนเป็นหลักถ้าคนต้องการอะไรก็ผลิตสิ่งนั้นขึ้นมาสิเรื่องอะไรจะต้องมาเล่นแง่ปั่นราคามันขึ้นมานะ นึกถึงเราถ้าเกิดวันหนึ่งเราทำยารักษาโรคเอดส์ได้ จะมีในหน้ามาแล้วนะให้เงินเราแล้วจะเอาไปจดลิขสิทธิ์แล้วก็จะมีแต่คนรวยได้ใช้อย่างนี้เราชอบไหม ไม่ต้องตอบก็ได้นะบางคนคงชอบแหละนะถ้าตอบเดี๋ยวผมลงไปเตะให้ อ้าวนี่คือ คนที่ตัวหลักๆที่คิด The Venus Project นะครับชื่อแจ็คเฟสโก้นะครับเขาก็ศึกษาแล้วมาเยอะตอนนี้อายุเก้าสิบกว่าปีแล้วนะก็พยายามที่จะเสนอแนวคิดต่างๆเพราะว่าโลกนี้มันไปสู่ ความหายนะอยู่แล้วล่ะ มีทางเลือกว่า เราจะเปลี่ยนก่อนที่มันจะหายนะซึ่งตอนนั้นเราอาจจะไม่มีสติ ที่จะทำอะไรดีๆแล้ว หรือว่าจะรอให้มันเกือบหายนะหรือถ้ามันหายนะแล้วเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนแล้วตอนนั้นจะมีแต่กลุ่มกองโจรเรานึกออกไหมดูในหนังอะเนาะ พอมันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยก็มีแต่กองโจรปล้นฆ่าข่มขืนไปเรื่อย เขาให้เขาให้ต่อหาว่าจริงๆแล้วคนเราต้องการอะไรเราไม่ต้องการเป็นเจ้าของที่ดินหนึ่งพันไร่อะไรเงี้ยเราไม่ต้องการหรอกเราต้องการมีแค่มีอาหาร มีอากาศดีๆมีสันทนาการนะเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราไปครอบครองทรัพยากรเนี่ย จริงๆแล้วมันกลายเป็นอุปสรรคนะ ที่ตรงนี้ปลูกข้าวได้ แต่มันก็กักอยู่นั่นแหละไม่มีใครมาจ่ายเงินก็ไม่ให้ปลูกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาส่วนใหญ่ในสังคมปัจจุบันจึงไม่ได้ไปมุ่งเน้นการผลิตของที่เราจำเป็นต้องใช้แต่เป็นมุ่งเน้นกับการเล่นเกมทางธุรกิจนะครับทำให้ มันก็เกิดความขาดแคลน เนี่ยแล้วเขาก็เลยเสนอว่าต้องอย่างนี้นะทรัพยากรทุกอย่างเป็นของทุกคนร่วมกัน ไอ้ของส่วนตัวบ้านอะไรเนี่ยก็โอเคมันมีแหละนะครับแต่ไม่ได้ให้ไปครอบครองแบบประเภทสวนสาธารณะทั้งอันอะไรเงี้ยเราไม่ต้องการเป็นเจ้าของเราแค่ต้องการใช้ให้รู้ปรัชญาตรงนี้นะฮะตัดการใช้เงินและสิ่งเทียบเท่าออกไปไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องมีคอร์รัปชันอีกอะนะครับจะมีแบบเป็นชิปเป็นอะไรเป็นแต้มสะสมอะไรเงี้ยไม่เอาอะนะครับเดี๋ยวมีการคอร์รัปชันได้ เดี๋ยวทำงานเราจะรู้เองบรรยากาศการทำงานถ้าเกิดไม่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องโอ้โหสุดยอดเป็นประโยชน์มากต่อพอมีผลประโยชน์ เศร้าอีกดี นะ อ่ะแล้วก็มุ่งเน้นผลิตเพื่อไม่ให้ขาดแคลนเชื่อไหมว่าความขาดแคลนนี้ทำให้คน แข่งแย่งกันจริงๆถ้ามันมีเหลือเฟือมันไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่มันจะมาแย่งกันเพราะมันมีเหลือเฟือไม่มีปัญหา เรามี ตัวอย่างเยอะนะแต่ว่าตอนนี้เวลาอาจจะเหลือน้อยแล้วบทบาทของประชาชน ถ้าสำเร็จถ้าคนลองอยู่แบบนี้เรานึกถึงว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศอะนะอันนี้สมมตินี่เป็นต่างประเทศชอบไหมตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เอาว่าชอบแบบนี้ไหมนะ บทบาทของประชาชนมีอะไรบ้างก็คือทำหน้าที่ของแต่ละคนนะตามที่ชอบนะ เป้าหมายของชีวิตคืออะไรช่วยกันผลิตเพื่อไม่ให้เกิดความขาดแคลนความสุขที่ได้คือการเป็นผู้ให้กับสังคม อยากให้มีตรงนี้ นะ แล้วด้วยความที่เขารู้รอบเขาก็เสนอนู่นเสนอนี่นะเรื่องผังเมืองก็มารวมอยู่เป็นกระจุกดีกว่าเป็นตึกสูงมันจะไม่กระจายไปทั่วอย่างนั้นเดินทางก็ลำบากไปไหนไปไหนมาไหนก็ลำบากกีดขวางทางน้ำรบกวนทางเดินของสัตว์อะไรพวกนี้ครับคืนพื้นที่ให้กับธรรมชาติมารวมกันเป็นกระจุก หลายคนเห็นภาพนี้ปุ๊บรู้สึกมันไกลตัวเกินไปนะก็เลยไม่ค่อยชอบ จริงๆอันนี้เป็นแค่เรื่องเล็กๆการข้อเสนอในการ บอกว่าอยู่เป็นตึกสูงๆเถอะ นะจะได้คืนพื้นที่ธรรมชาติไปได้ นะครับประวัติของลุงแจ็คนี่มีเยอะแยะเรามีเวลาประมาณสัก สิบสองนาที ลุงแจ็คบอกว่าตอนเด็กๆเป็นวัยรุ่น ช่วงนั้นเศรษฐกิจล่มเหมือนต้มยำกุ้งในประเทศเราเนี่ยแต่หนักกว่านั้น เพราะเขาไม่ค่อยมีทรัพยากรเป็นเรื่องตลกที่เขาเห็นแล้วเขาก็จำไปจนตาย คนอดอยากเต็มไปหมด แต่นายทุนมีของกินเต็มเลยแล้วก็ปล่อยให้เน่า เพราะคนจนไม่มีเงินไปซื้อ ไม่รู้ว่าเรารู้สึกมันทุเรศไหมล่ะ คนต้องออกมานอนตามริมถนน ทั้งที่บ้านตัวเองก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ของก็อยู่อย่างนั้นนะ ทำไมเราต้องมาเล่นกติกาอย่างนี้ด้วยน่าคิดไหม นะเขาก็ใช้เวลาท่องไปทั่วโลกแหละ ไปเจอชนเผ่าบางชนเผ่าซึ่งมีทรัพยากรเหลือเฟือ ก็เห็นเขาอยู่กันสบายดีนี่ไม่เห็นจะมีใครเห็นแก่ตัวเลยนะได้ปลามาก็แจกปลากันไป แจ็คไปถึงเขาก็ถามว่าอยากได้อะไรอ่ะอยากได้เรือสักลำหนึ่งเขาก็ทำเรือมาให้ เนาะ ใช้เรือหายเห่อก็จอดเรือทิ้งไว้ สองสัปดาห์ผ่านไป ชนเผ่านั้นมายกเรือคืนไป แจ็คบอกอ้าวให้แล้วไม่ใช่เหรอ ชนเผ่านั้นบอกว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็ เอาไปให้คนอื่นใช้ก่อน เออมันก็เกิด concept อะไรใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเออเราอยู่กันยังไงดีอยู่แบบตามความจำเป็นที่ต้องใช้เออน่าจะถูกมากกว่านะ มาดูบทบาทของเรานะ ซีเรียสขึ้นเรื่อยๆป่ะเนี่ย บทบาทที่ดีของเรานะ ก็จะสร้างหรือไม่สร้างองค์ความรู้ใหม่เห็นก็เห่อเหลือเกินคำนี้องค์ความรู้ใหม่ ไม่รู้ล่ะแต่ว่าบางทีเราเผลอติดอยู่ข้อเดียวแค่นี้เนาะขายของเสร็จเราไม่รับผิดชอบอะไรแล้ว อยากจะให้ใส่ความรู้ความตระหนักให้ผู้คนด้วยว่าวิทยาศาสตร์มันคือทางออกเครื่องมือเดียว ตอนนี้เท่าที่เจอนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่เคยช่วยอะไรเลยอะนะ ประเภทแบบ เฉลิมไป เฮ้ยทำไมต้องพูดถึงเฉลิมเฉลิมไปสาบานว่าถ้าผมทำผิดทำอะไรขอให้มีอันเป็นไปแล้วไม่เห็นมันมีอันเป็นไปเลยเฮ้ยแสดงหรือว่าเฉลิมมันดีจริงๆไม่เข้าใจเนาะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ดีใครแล้วคนหนึ่งต้องผิดอะพูดง่ายๆนะใส่ความรู้ความตระหนักให้ทุกคนนะว่าวิทยาศาสตร์ มันมีประโยชน์แล้วต้องฝึกให้เขาใช้ด้วยนะส่งเสริมการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะนี่คือสิ่งที่ผม